อ๋อ
อุ้ยตามเมื่อกี้
ไม่รู้
ไม่รู้ไปเดี๋ยวเขาจบเกมไป
นี่
อื
เออ
มแก้หน่อยสิ
แล้วออกแล้ว
วันนั้นพี่ดูโอกดไปแล้วโอเข้าไปในเกมแล้ว1 นาทีแล้วพี่ก็กดมาทีหลังปรากฏว่าไปเจอ
เดี๋ยวไปฉี่แป๊บนึงเดี๋ยวมา
ขอ แก้หน่อยเถอะแต่
ไป
แก้มือฝรั่งโอมีเพื่อนน้องติ๊ก
ไอ้ ไม่เอาตีนั้นไม่เอาตีนั้น
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เราอยากได้เจอกันอีกเลย
ไม่เอาตีแรงนะเจอทีไรไม่เคยเล่นดีเลย
โอ้ตะกี้พี่กระป๊อกปิวไปต่อหน้าต่อตาเลย
นี่ออกซี่คมจริงเผลอไม่ได้เลย
ผมมองไม่เห็นเขาเลยนะผมปาระเบิดใส่ตัวรถผีอยู่ไง
ใช่
พอเห็นปุ๊บควักสไลด์แบบปึ้งเรียบร้อย
นั่นแหละ แต่นั่นแหละเขาจะยิง
ไอตัวรถผีขับออกไปละ
เนี่ยเขาจะยิงอย่างนั้นนะพี่ออกซี่
เป้าหมายเดียวกันไงไอ้
ยิงแบบ สะดุ้งสะดุ้งอะ มาจากไหนวะ
Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready.
ก็ต้องลอง เอาระเบิดติดไว้กับยานพาหนะไอตัวกันระเบิดอะเหรอ
ใช่ตัวกันระเบิดมันกันได้
แต่ว่าถ้าสมมติมันระเบิดอะลดไป20นะ
ความปลอดภัยแลกมาด้วียความเสี่ยง
พอด รถเราไฟลุกอยู่ฮะเหลือ26%นะ ดีครับจะไปได้โทฟี่ระเบิดต้มรถไปชนต้นไม้ต้มแตกตายเรียบร้อย
เออ ขอโทษทีเมื่อกี้กินน้ำโอ้มีตี้ลงแล้วอะ
ใช่ครับใช่ลมรีเจนสองตัว
ตรงขวานะ
คุณนะ สองตี้ครับโอ
โอเค
โอ้โห
โอ้ยเขายัดกันสองตี้เดี๋ยวเขาก็ตัดกันอย่างนั้น
ตีหนึ่ง
ให้เขาตัดกันอย่างเรา
เราปิดบ้านปิดบ้านหนี
<laughs> ปิดประตูบ้านหนี
เอาแล้ว ไม่ปิดบ้านที่เขาจะต้องหนีลงมาไง
อ๋อ
เอล
แหม
โอ้ยพี่ <coughs>
ก็
ตี
บ้านผมอย่างแมวเลย
แต่คนละแบบไปละ
สองธันวา
อุ้ยโอ้โห โอเคเจอละ
12 ธันวา
2 ธันวา
เฮ้ยเฮ้ยหมดเว้ย
7 กย สปาร์ควะ
เฮ้ยเอาได้ด้วยเว้ย
เออ
ตอนนี้แหละสปาร์คไม่มีของ <laughs> กระสุนหมดสิ
ของผมก็ไม่มี หมดยังกระสุนหมดยัง
ไปละจู้ไม่อยู่ละจ้า
เอ้าอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ด้วยกัน
แป๊บนึงผมฟาร์มอยู่ผมฟาร์มอยู่ใจเย็น
ไว้
ผมหาเกาะก่อนพี่เดี๋ยวบวกไม่ได้เดี๋ยวบวกไม่ได้ขอหาเกาะกัน
ตีนี้ไหว
มา ไปมันสะดุดตั้งแต่แรกแล้วโอ้บอกปิดบ้านปิดบ้านเลยไอ้นี่ ไอ้หลุยบอกปิดบ้านหนี
อ้า
เอ้าไหวก็เหี้ยแล้วจะเหี้ยอะไรมันยิงกู
ว ชิบหายแล้ว
damage ไม่ขึ้นเลย
โอ้ no
ปึ๊บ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 อย่าชุบตรงนี้อย่าชุบตรงนี้
โดนใคร
เอ๊ะไง
วิโดนใครอ๋อโดนข้างบน
โดน ขวาก็บนเอ๊ะ ของหลุยมาชุบพี่ก็อ๋อ
หมดครับหมด
หมดแล้วเหรอ
ครับโอ้ชุบพี่กระป๊อกเฉยเลยโอ้โหจบแล้ว
หลุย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 
ใช่หมายถึงว่าพี่กระป๊อกชุบไงให้ไม่จะบอกให้หลุยชุบแล้วก็
วิทย์อยู่นี่ หลุยวิทย์อยู่นี่ อย่าเพิ่งเก็บของหลุย
ให้
ไอ้
จะบอกว่าให้หลุยชุบแล้วให้พี่กระป๊อกกันไง
ผมไม่นี่อยู่พี่ผมไม่นี่อยู่ วิ่งเลยมันวิ่งเลย
หลุยเก็บ
โอ้แล้ว
วิ่งเลย
ของใหญ่เลยหลุย
เมื่อกี้เว้ย
มาสองคนเหรอ
เนี่ยเห็นกล่องศพเห็นกล่องศพตรงนี้ ป่ะ
The revived flight will arrive.
อันเนี้ย แล้วเห็นต้นไม้
ครับ
เออ
นี้ป่ะเนี่ยโมโมยืนตรงเนี้ย
เออ
นะฮะ
แต่มันลองพี่กระป๊อกลองมายืนตรงนี้ดิ
นี่พี่จะกระซิบมานี่พี่
เนี่ยดูดิดูต้นไม้ดิ
ยิงโดนไปสองนัดเอง
แม่งบังมิดเลย
พี่ยิงโดนไปสองนัดเอง
พี่ยิงโดนสองนัด โอเคเมื่อกี้โอยิงเนี่ยใบไม้บังพี่
ตะปาตะปา ตะปา ตะปาพี่
มาสามครับยิงหลัง
มาสามเหรอ
อ๋อมาสาม
ใครไม่รู้ใช่ยิงหลังไปคนหนึ่งอะใครไม่รู้ ก็ยิงตะปาร์คล่วงไปแล้วอะ
ผมได้สองคิวอ่ะ
เขายิงหลังใครแตกอะ
ใช่ตาแช่มข้างบนนะ
ช่วยกันมาดู แม่มันแค่มันคาใจไง มุมแบบ
Terminal is almost ready.
กล่องนี้ตะปาร์กแล้วกล่องข้างบนนี่เป็นตาแชมป์
แต่แชมป์อยู่ข้างล่างนะครับ
ตัวนี้ตาแชมป์
แต่แชมป์อยู่ข้างล่าง
ตัวเนี้ย เนี่ยผมยิงคนสุดท้ายเนี่ย
ของผมโดนตะปากยิง
นู่นนี่แต่แชมป์อยู่นี่นี่แต่แชมป์ตัวนี้
11นี่ตะปากป่ะ
แต่แชมป์ตัวนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดู <laughs> เดี๋ยวเตรียมตรงอื่นด้วย <laughs> ฟาร์มปั๊บต่อ
ไม่เป็นไร เราเขาหมดที่ละ หรือว่าไอ้นี่เปล่าผมยิงคนสุดท้ายของเขาไปแล้วมันขึ้นไอ้พอดีตาแชมป์ตายแล้วก็
ตรงนี้ยังมีอีกตี้ว่ะ
มีตี้ใช่ครับมีตี้ครับ มีล่มรีเจนตัวสองตัวมั้ง
อันเนี้ยที่ ABC for you เนี่ย ไม่อยู่คนนึง เอ้ากลับมาทำไมอ่ะ <laughs> หลอกผมเลย
ไม่รู้อะแต่ว่า ตัวหน้ายิ้มอะถ้าเกิดคิวฟีดหน้ายิ้มอะไปนะพี่ไปก่อนเลยนะไม่อยู่นะ
อ๋อโตเมื่อคืนนะโอ้โหมันยิงแปลกมากอะพี่
ใช่ใช่
อยู่บ้านแรกนะระวัง
ใช่ครับ
ชั้นสอง ไม่รู้กี่ตัว ผมเตรียมเอาฮอ
เปิดไฟวิ่ง
ใช่เปิดไฟวิ่ง
พี่ยิงข้างหลังอยู่อะครับ
โอ้โหวงไกลจัดเลย
โอเคครับ
หลบมาก่อนไหมล่ะ เนี่ยมันแอบขึ้นแอบขึ้นหนี เอ๋
เขาบวกกันอยู่
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้บอทอันนี้
เฮ้ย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 
บอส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 
บอท ปล่อยไป ปล่อยบอทไปปล่อยหลุยหลุยหลุยไอ้ไม่ใช่หลุยดิไอ้
ไม่ใช่หลุยหลุยนั่งอยู่
ว่าไป
<laughs> ผมยิงคาฮออยู่พี่
วงมันไกลวงมันไกลวงมันไกล
ไม่แต่ตะเกียบพี่เขาบอกไม่ปล่อย
อ๋อพี่แชมป์บอกมาสาม ตาบ้าบอกเมื่อกี้ผมเห็นตัวเดียวอ๋อเห็นพี่วิทย์ก่อนไง
ใช่
เนี่ย
เอ
ไม่ยอมเห็นผมในสายตาก็แบบนั้นแหละตาปะ
คนนอก
เห็นผมในสายตาอย่างนั้นแหละ
ตา
คนไม่จำเป็น
กดล็อก <laughs> กดล็อกสายตาฮะ
ยังไงสไนไม่ให้ดีดนะครับเดี๋ยวไว้เปิดให้ดูครับ
ให้คนหวาเหว
ไลเทคนะ
สไนไม่ดีต้องมีมอดกล้ามครับ
แล้วมีกล้ามช่วยด้วยแต่เมื่อกี้ของผมกล้ามม่วงแล้วอ่ะแล้วแบบไลเทคของใครก็ไม่รู้อ่ะยิงไปโอ้โหปัดขวา
ไลเทคแมว
ลำกล้องสั้นมาหรือเปล่า
พักหนึ่งปัดซ้ายไม่รู้จะเล็งไงเลย
ตรงนี้ไม่พี่ตรงนี้ยังไม่มีอัพนะ
โอ้ skill หาย แต่มันไกลไปนิดนึง
จะบอกให้โอมาเอา
อืม
XPR ดีกว่าไหม
เออ
เพราะพี่ถือ XPR เยอะ แต่จังหวะนั้นมันไม่มีเวลาแล้ว
อ๋อ มันไม่มีนี่แล้วต้อง พยายามรีบเก็บ แต่เขาได้สโนว์บอร์ดเราไป อ๋อไม่ใช่ดิเขามาจากโดมีเขามีสโนว์บอร์ดหมด
ใช่ ครับ บวกเลยไหมครับจะได้มีอัปเกรด
ก็ได้ แต่ฮออาจบึ้ม ขึ้นแล้ว อยู่ซ้าย
ตีกับพี่วิทย์ยิงแล้วฮะ
มีขึ้นไม่ทันนะ
โดนใครยิงโคตรเจ็บเลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้มีตัวไกลตัวหนึ่งอะหายไปไหน
ใช่วิทย์ยิงโดนยิงโคตรเจ็บเลยครับ
โดนผมด้วยนะผมเกาะหายไป2 แผ่น
ไม่เจ็บโอ้โหและ airdrop หมามากแต่ดีนะลงใกล้เรา
สนใจปืนไฟไหมพี่
เดี๋ยวผมจอง airdrop นี่ก่อนเมื่อกี้เขาออกได้ใช่ไหมไอฮอ
วิทย์ป่าสมุ เขาออกไปแล้วครับ
แล้วก็โยนฮอไปแล้วโอเค
เจอผมเสยเข้าไปทีนึง
ใช่ป่ะหรือว่าไปตรงสนามบอล
รู้เรื่อง
อ่ะเดี๋ยวผมเอา snipe ผมยิงให้ดู ถ้าเป็นของผมแต่งอะเดี๋ยวดูความต่างนะกับไอ้กระบอกเมื่อกี้ เติมกรอบแป๊บ
ไม่ไหวแล้วพี่มันต้องถือสิ่งนั้นแล้วพี่
ดูนะ เนี่ยเห็นป่ะ
เอิ่มอีกลูกนึงโอ้ยอีกลูกนึงอยู่ตรงน้ำเลย
ไอเทคแม่ง ไลเทคแม่งต้องอย่างเงี้ย
<coughs>
ก็ไปเอาลูกบนบกกันแหละ ก็มีคนเก็บเนาะในน้ำ แล้วนี่ใครเนี่ย
ความพยายาม
รถแงกอยู่แล้วกัน
แม่รถหน้ายิงดักเลย
อ๋อ
รถ
ดีนะอย่างดีนะแม่ ไปเดี๋ยวกลับไปเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละโอ้
มีคันมีอ๋อรถผี
รถผี
น่าจะยังอยู่ตรงกันปะ ไปไหม
ยังอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ติดอยู่
แงก อ๋อพี่มาลง
เฮ้ย
มอไซค์ยิงคออย่างแว่นเลย ตุดไปจึงหนึ่งใช่
ไอ้ครับมอไซค์
เฮ้ยแน่ใจนะ <coughs> แน่จริงไหน
มอไซค์เขายิง
อยู่ตรงนู้นครับ
ก็ชาร์จมาเซ่
น่าจะวนกลับมาเหรอเดี๋ยวลอยนะ
หลังเข้าครับ
โดน สามไม่โดน หลังบอดเนี่ย
ไปเข้าไปเล่นตรงแอตลาสนะครับ
มันวนรับเพื่อน
รถจอดหน้าเบอร์สองครับ
เจ็บครับเจ็บจัดเลย ไม่แตกนะครับ
อืม ไอแต่ตัวที่ไม่ยอมขึ้นแตกฮะ
ในแอตลาสมีตัวครับ
มีตัวครับไกลๆหน้าเบอร์สองครับ
โดนตีล่างครับ ตีล่างมีครับ
กี่ตัวครับ
กำลังไป
โอ้ยอยู่ไกลเลยเหรอ
เจ็บแล้วครับวิทไล่นะ
ไล่เลยพี่ โดน120ครับ
โดนอีกไป20ฮะ
น็อกครับ
ยิงไม่ทันใครเลยวะ
ผลรวมได้เท่าไหร่อะ
120 120
แต่กองหาย
เฮ้ยใครติดโดรนอยู่เนี่ย
ตัวขี่มอไซค์ครับ
โคตรไกล อ๋อลื่น โดนยิงตุยโดนยิงตุยอ๋อเมื่อกี้เจอกันอ๋อแก๊งขับมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ปะ ไอ้ที่เดียวกับรถคันนี้ปะ ไอ้
นะจอดหน้าพิวิทย์นั่นแหละ
รออยู่ครับ
แหมหมุก ดวงดีเหลือเกิน
ดูดิดูเขาดิ
ร้อย โอ้โหเสา <laughs> ปากพอดีเลย
เขาเล่นข่าวแล้วอะ
ลอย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 
ลอย
ไปอีกทีนึงเอ้ยลูกบอล
โอ้
ตีหล่นไม่ติด
ก็บีบแต่บอกเออยิงฉันสิยิงฉันไม่ตายเหรอเย้บีบแต่ด้วย
ลอยแล้วลอยอีก
เสก
บิน
มอไซค์ถึกจัง
แต่ผมมี magazine นะเรียบร้อย
The airdrop
ปัญหาละ ขออีกรอบได้ไหมแก้มือด้วย <laughs> หมดแต่
เอาละ ไม่เล่นซองก็ได้มา
พี่วิทย์ ครับ
จ้ะ
มีเกาะฟ้าไหมครับ
ไม่มีเลย
เอาไปอีกรอบ
มี
มี
ไหมเดี๋ยว คราวนี้เป็นรถมีสองคนเนี่ย มาดีคนนึง
อ๋อไม่มีระเบิดหรอ โอ้
มา อ้าวลอยอย่างนี้คุณ
เอาพี่วิทย์เปิดตัวอย่างนี้
ลูกหมดอยู่บนหลังคาครับตัวหนึ่งข้างล่างหลังคาตัวหนึ่ง
สไนฮะ
ย้อนกลับมาอย่างนั้นแหละโดนระเบิดครับ ไม่ถึง ลูกนี้แหละแมป ไม่ถึงอีกอะ
ข้างหน้ามีอีกข้างหน้ามีอีกตัว
เฮ้ยโอ้โหโดนตังหลังคา
Return to battle.
นึกว่ามีคนเคลียร์หลังคาแล้ว
ไม่เจ็บครับ
ไฟน็อกไฟน็อก
หลังคาระวังหลังคานะ
เนาะ
โอ้ตะกี้นึกว่ามีคนเคลียร์หลังคาแล้ว
ก็ว่าอยู่ทำไมดีจ้าไม่เห็น
จบเลย
ได้อยู่บนหลังคาตั้งนานแล้ว
Teammate has scanned your dog.
<laughs> อะไรวะเนี่ย
โอ้โห ชีวิต
Skill chip ready for upgrade.
เอาล้อคอยิงเขาเลยเหรอ
Airdrop
ดูดินี่เขาบอกมาอีกแล้วว่ารถอ่ะ
ยิงเขาตายในปืนจริงไงไม่ได้ยิงในรถ
ไปครับไปครับไปครับอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง
เอาพี่วิทย์เอา
<laughs>
คัตเตอร์ลงพี่ของใหญ่ลง
พี่วิทย์เอาเรื่อง
Airdrop has been delivered.
ไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> ขับรถบ่อยใช่ไหม
ลากแยก
โอ้ลงทั้งแมปเลยอ่ะดูดิสลิงใครอ่ะใครสลิงอ่ะ
คนนี้ลากแยก
เนี่ยคันนี้
เอ้ ย
JK
อิตะ
โอ้ซองทองได้ยังครับ
แล้วครับ
ซองทองศพผม อย่าเก็บก็ได้นะ
เยอะจัดเลยซะเนี่ยซองทองทุกกล่องเนี่ย
เสียงอีกตัวหนึ่ง
<laughs>
พี่ยังไม่ได้ปั๊มก่อเลยขอปั๊มก่อหน่อยครับคัตเตอร์ลงหัวจ้า
ไอ้ไว้โดนเฉย
The revived flight will arrive in one.
ไม่นะ
คัตเตอร์กดจากหลังโอ้
ต้องให้ เราต้องเกิดทันสิอย่าเพิ่งหมดสิให้เราได้ยิงบ้าง
พี่วิทย์อ่ะ แท่งนมไอ้แท่งกันหันข้างบนนะ
<coughs> อ่า
หายไปแล้ว
โอ้โห
<laughs> หายไปแล้ว
เมื่อกี้นี่คือไอ้ ก็ยิงบ้องใส่โอ้ก็ยิงสไนใส่พี่สลิงมารู้จักปะพี่ชนในลวดหนามตรงเนี้ย ไปไม่เป็นเลย ดีจาคอหักเลยงานนี้
อ๋อ ขาติดเลย
Chip terminal
ติดเต็มตัว เลย
almost ready.
เบขาแล้วเต็มตัวเลย
แม่ลวดมันมองไม่เห็นนะพี่
พี่ก็มานี่ใช่ไหมล่ะก็เลยสลิงไปอย่างเดียวเลย
อันแน่นายเรียกเราเหรอ่
นี หายไปไหนแล้วเมื่อกี้อีกอ๋อลองหน
Down to the last five teams.
เส้นแป๊บ หนึ่งโอ้โห อ๋อ AK แดง
You have returned to the battle.
เอ
ใช่ป่ะ
ครับ
Good job.
ใช่
<laughs>
ไปเป็น นัดแรกโดนไปก่อนกดแน่ๆนะครับก่อนก็กดหายตัว
ซองเต็มเซิร์ฟเลยตอนนี้เอ้ยเต็มก่อนผมเล่นฮะโทษผมไม่ได้ โอ้ซองเต็มเซิร์ฟมาแต่ผมเลยต้องมาเล่นซองด้วยครับ
พวกผมก็ไม่ไหวแล้วรู้ SMG แทบตาย
เมื่อเช้ามีคนบอก เมื่อเช้ามีคนบอกไอ้โอด็อกกี้พาเล่นลูกซองแล้วพากัน
Yo, ship ready.
เล่นลูกซองกันหมดเซิร์ฟเลย
ไม่ใช่ครับ <laughs> ผมแม่งเล่นลูกซองกันเนี่ยผมเลยต้องมาเล่นด้วย
ผมบอก ไม่ใช่ฮะผมเล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วลูกซอง
เป็นเน็กรุ่นก่อแตกแล้วเขาหันสะบัดทีเดียวหาย
ตั้งแต่ เล่นตั้งแต่
ตรงนี้ฮะสองตัวไอ้ผมมาไม่ติด เก็บสิเก็บ
ทีมห้าเป็นพระเจ้าแล้ว
อย่าก้มนะ โอ้โหมันติดอะไรวะ
หิน ตอนนี้ตัวหนึ่ง
เนี่ยแล้วเหลี่ยมทุกเหลี่ยมที่ผมจะยิงนะมันจะต้องมี อะไรมาบังสักนิดสักหน่อยขอสักนิดนึงอะไร 60
สวยครับโอ้
อีกตัวหนึ่งครับ
แรกเข้าครับ
มันมีนินจาอีกตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ตัว
ใช่
ไกลๆครับ
ไอ้คาโดด
หรือระวังนะอยู่ไกลๆครับ
เห็นแล้วตรงมาร์กนี้ โหโผล่มา
ไม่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 ผมต้องได้ <laughs> ผมไม่ได้ยิงเลย
อ๋อไอ้ตัว ไม่ได้
<laughs>
กับวิทย์ตัวหนึ่งครับ
อู้ JK พี่
ดีมุมนี้เห็น
ทำไม เฮ้ยทำไมมันเล่นบ่อยจัง
ไอ้ตัวนี้ตายครับตัวนี้ตายเอ้ามีอีกเห
ตายไปแล้วพี่
ไปไหนแล้วอ่ะ
รอตายแล้วโอยิงโอยิง
ตายไปแล้ว
อ๋อแบบว่าเสียงเสียงสไนโอได้ยินป่ะจากมุมเนี้ย
ได้ยินครับนึกว่าโอหันไปยิง
ได้ยิน
เนี่ย
ตัวนู้นกันอยู่ได้ยินครับได้ยิน
อ๋อ
แต่จะว่าไปทำไมเกมนี้เราเจอ JK บ่อยอย่างเลยทั้ง JK ทั้ง Echo เนี่ยตี้แม่งอื้อหือ
ดึกๆต้องแบบนี้ฮะดึกๆต้อง
ปกติดึกๆมันบางทีมันลำไม่ทันแล้วไงมันต้องกดค้าง
ดึกๆต้องแบบนี้ฮะ
แม้แต่เมื่อวานไม่เจอขนาดนี้เลย
แบบเดินติดสี่อะถ้าลำซองลำไม่ทันหรอกแม่งต้องกดค้างไปเลย
ส่วนมากจะเป็นตี้ประจำไงดึกๆอ่ะ
เมื่อวานนี้มีแต่ยิง
คุณหลุยดู
มอง
ยิงพี่วีอะ
ตีพี่ดูตีแรกที่เราโดนกันดีครับ เกมแรกอ่ะนะเขาเดินยัดสี่
มอง
ไลเทคสองก็บอกรุมยิงโอ้โห
ยัดสี่กันนะ
เสียวสันหลังเลยอะ
ฝาก GM ดูแลลูกซองหน่อยเบาได้เบาลงครับหมายถึงเขาเอาให้เบาลงกันเหรอ
Almost ready. Been delivered.
เฮ้ยแต่ลูกซองมันก็ควรแรงอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าระยะไกลอ่ะไม่ควร
nerf nerf แล้ว nerf แล้ว nerf อีก
ไอตอนเนี้ยมันไกลแม่งเสือกแรงไง
แต่ถามว่าคนเล่นเองอย่างโอเล่นเนี้ยถ้าพลาดเม็ดแรกไปก็หงายหลังเหมือนกันนะ
Zone is collapsing.
มึงไอ้แม่งเกือบไปแล้วแม่งกดนั่งอยู่บ้านนี้ฮะ เล็งมันมีหน้าต่าง ล้มแต่หลบได้ไอ้แม่งกินแม่งผมเล็งหัวแม่งกดนั่งไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่รู้กี่ตัวแต่โอ้เห็นตัวเดียวอ่ะล้มตอนล้มวงเอ๊ะถ้าน็อกวงแปลว่ามีคนชุบไหม
เรียบร้อย
Warning.
มีโดนมา
The drone has been deployed.
โดนมาคุณหลุยสวย เดี๋ยวผมโล่ให้อีกทีครับอยู่ซ้ายคุณหลุย
ยืนมองเขาตายวงไหม
Only two
ยืนดูเขา
คุณหลุย
teams.
ไม่น่า
ต้องยิงแล้ว
ตายวง
ทันครับอย่าไปหมดเลย
สองสองนะ
<laughs> ยืนดูเขาตายวง
โอ้
<laughs> โคตรเลือดเย็น
ไม่ยังไงก็ตายอ่ะพี่มันเล่นมาเยอะแล้วแบบวงแบบเนี้ยแล้วอยู่ตรงนั้นยังไงก็ตาย
ตาย
เออเข้ามายังไงก็โดนเรายิงยอมตายวงดีกว่าเนี่ยดูจากทรงแล้ว
แล้วเขาวิ่งหันหลังออกแล้วคุณหลุย เฮ้อ เห็นแล้วเขาไม่เข้าแล้วอะเขาวิ่งหันหลังเข้าบ้านแล้วอะ เขายอมแล้ว
<laughs>
หลบขนาดนี้ยังจะเห็นอ๋อพอดีมีหน้าต่าง พี่โอได้ลองเกมใหม่กาลิน่าอันดอนยังอ๋อ
โอ้ ใช่
ได้ลองแล้วและรู้สึกว่า หลังนะ
จะไปแคมป์ตั้งแคมป์กันใช่ไหม
นี่จะโดนมั้งเนี่ย
อยู่ไหนกันนะหึ
ไม่รู้เหมือนกัน
เธอ
จะเอะจะเอะ
ทำไมแอบเนียนกันจังเลยอ่ะ
ระวังนะผมเจอแบบ ไปแอบนะคานมาจาก
พี
ขอบวง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่กับพี่ครับสองตัว
ชีวิตสู้
มุมไม่ได้ว่ะ
ชีวิตผมไปแล้วพี่
โอ้ มีโลกลางแล้ว
อย่าเพิ่งบวกพี่อย่าเพิ่งบวกเดี๋ยวพี่ตายพี่เดี๋ยวผมบวกให้ เดี๋ยวผมบวกให้โอ้พี่โอ
เอาเลยครับ
อ่ะล้มหนึ่ง
ยิงแล้วอะ อยู่ไหนอะ
อ่ะมาลุยลุยไป โอเค
<laughs>
โอ้โหโหดร้ายอะสองนัดสองนัด
ต้องรอดูระบบมันจะเป็นยังไงอ่ะตอนเกม อ๋อไอ้เมื่อกี้เหรออ๋อไอ้แก๊ปมือกับน้องแล้วก็
อืม ดูแต่ละคนสิฆ่าแปดทุกคนเลย
อยากเห็นพี่เล่นพวก marksman บ้างมันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมผมไม่เล่น
คุณหลุย
marksman ครับ <laughs>
คุณหลุยพี่แนะนำให้ถือล็อกฮอกับ117ครับ
<laughs>
ๆบอก
ถ้ารำคาญรถก็เล่นเนี่ยล็อกอกับไอ้ปืนปาวันอ่ะ
เอางั้นเลยนะ อ๋อ
ดาเมจพุ่งพล่านมาก
ปาวันยิงรถแรง
โอเคฮะ
โอเคครับ
ขอบคุณคร
โอเคคัรับโอ้ขอบคุณ
บ
โอเคขอบคุณมาก
ครับขอบคุณทุกคน
ขอบคุณคร
ครับ
ครับบ๊ายับายคร
บบ๊ายบายคัรับ
บ
สวัสดีครับผมเดี๋ยวทีมต่อไปเต็มตัวนะ